สวัสดีครับมานะครับกับร้านมะลิดีไซน์ของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามาทำการติดตั้งกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ วันนี้มาต่างจังหวัดกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือผ้าม่านที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับผ้าม่านนะครับก็จะมีด้วยกัน 2 แบบ แล้วก็มีมูลี่อีก 1 แบบนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับลูกค้าชอบถามว่าถ้าบ้านหนึ่งหลังสามารถทำผ้าม่านได้หลายแบบไหมม่านลอนรางเทปหรือว่าผสมกับม่านจีบ หรือว่าผสมกับม่านลอนรางจีบได้ไหมนะครับผมตอบเลยครับร้านมะลิดีไซน์ของเรานะครับทำได้นะครับแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับว่าจุดไหนลูกค้าอยากจะได้เป็นม่านลอนรางเทปสวยๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นม่านลอนรางจีบม่านจีบลูกค้าก็สามารถเลือกได้คละได้ แล้วก็ผ้าของเรานะครับลูกค้าก็สามารถคละสีคละแบบได้เลยนะครับผมเราไม่มีจำกัดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูความสวยงามของบ้านหลังนี้เลยนะครับบ้านที่สุพรรณบุรีนะครับเป็นบ้านสร้างเองชั้นเดียวนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็มีห้องหลายห้องห้องนอนนะครับอันนี้นะครับ แบบม่านนะครับแบบม่านก็จะเป็นข้างนอกนะครับ ตัวนี้เป็นห้องรับแขกเนาะโถงนอกนะครับก็จะเป็นม่านลอนรางเทปนั่นเองนะครับม่านลอนรางเทปสวยๆแบบนี้นะครับเป็นลอนใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วก็ติดปุ๊บก็เป็นลอนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้จับอะไรเลยนะครับ ก็คือรูดมาก็เป็นลอนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าบ้านนั่นเองนะครับ แล้วก็ผ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าไหมตัวยอดนิยมของทางร้านเลยนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ลูกค้าที่ชอบผ้านี้นะครับ แล้วก็ติดออกมาก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม และตรงนี้นะครับมองเห็นความแตกต่างกันไหมครับ ความแตกต่างนะครับก็คือเป็นหน้าต่างบานเล็กๆ แบบนี้นะครับทางนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเล็ก ๆ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเล็ก ๆ เหมือนกันนะครับ แต่การทำผ้าม่านของ 2 ชุดนี้นะครับทำแตกต่างกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบว่าผ้าม่านเก็บข้างเดียวชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับลูกค้าโยงสายไฟที่จะติดแอร์ไว้นะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถติดตั้งเป็นแอร์ได้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือทำหลอกเต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเวลาปิดก็คือเหมือนผ้าม่านเราปิดเต็มเลยถ้าเราอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ทำเหมือนทำปิดเต็มแบบนี้ แล้วก็เวลาปิดก็แบบว่าดูอลังการสวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าชุดแบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับในห้องดูทีวี หรือว่าห้องที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวหรือความมืดแบบนี้นะครับ ถ้ามีทีวีตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ หรือเรานั่งเล่นเกมนะครับ แสงก็จะไม่สะท้อนเข้าทีวีเรานั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของผ้าม่านที่ทำเต็มแล้วก็ปิดแล้วก็มืด แล้วก็จะดูสวยงามด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกสีเลือกผ้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนหน้าแล้วกันนะครับ ห้องนอนหน้านะครับอันนี้ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบม่านลอนรางจีบนั่นเองนะครับ จะไม่ใช่ลอนรางเทปลอนของเขาก็จะไม่ค่อยเท่ากัน ถามว่าความสวยงามก็ยังเหมือนเดิม รางก็ยังเป็นรางซอฟเสียงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองรูดให้ดูนะครับเพราะทางร้านเราให้รางซอฟเสียงครับ ไม่ว่าจะเป็นม่านจีบหรือม่านลอนรางจีบนะครับ ก็จะเป็นรางซอฟเสียงแบบนี้เลย เดี๋ยวผมรูดให้ดูครับ เสียงของเขาก็จะ ค่อนข้างนุ่มแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรางที่ไม่มีตัว soft เสียงด้านในนะครับ เวลารูดนะครับเขาก็จะดังแกรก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 ไปมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะดังแบบ soft ๆนุ่มๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สมมติว่าแฟนเรานอนอยู่อย่างเงี้ยเราไปรูดผ้าม่านปิดเปิดนะครับ มันก็จะทำให้เบาไม่ทำให้รบกวนคนรอบข้างนั่นเองนะครับผมร้านของเรานะครับไม่ใช่แค่เราเลือกแบบผ้าม่านที่จะคละได้อย่างเดียวนะครับ ผ้าของเราก็สามารถคละได้นะครับไม่ว่าจะใครจะชอบแบบสีเทาหรือว่าสี rose gold สีชมพูแบบนี้ก็สามารถคละได้นะครับ เพราะบ้านของเรานะครับเราอยู่กันหลายคนเราไม่ได้มีความชอบที่เหมือนกันทุกคนนะครับสมมติว่าเราอยู่กัน 5 คน 5 ห้องเงี้ยครับอีกคนนึงชอบสี dark dark สีดำๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกได้อีกคนนึงชอบสีหวานๆสีชมพูอย่างนี้เราก็เลือกได้เพราะความชอบของแต่ละคนมันต่างกันนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินแต่ก่อนที่จะไปห้องนอนหลังนะครับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องพระนั่นเองนะครับเป็นห้องนอนกลางนะครับสีของผ้านะครับก็จะเป็นสีเดียวกับห้องข้างหน้านะครับก็เป็นสี rose gold นะครับแบบม่านนะครับก็จะเป็นม่านลอนรางจีบนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนั่นเองนะครับห้องนอนหลังตัวนี้นะครับลูกค้าไม่ใส่ผ้าโป่งนะครับอันนี้นะครับแบบม่านนะครับก็จะเป็นแบบลอนรางจีบเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้นะครับผ้านะครับก็จะเป็นเทาแบบเข้มๆหน่อยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผมจะพามาดูเนื้อผ้าใกล้ๆนั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นผ้าไหมเหมือนกันนะครับแต่สีของเขาก็จะเข้มขึ้นมานะครับข้อดีของผ้าที่มีสีเข้มนะครับเวลาเราปิดนะครับความทึบแสงเขาก็จะมากขึ้นนะครับจากปกติที่ผ้าสีอ่อนๆนะครับสีเทาอ่อนอะไรพวกนี้ก็ประมาณ 70-80% ส่วนตัวนี้นะครับผมให้เลยประมาณ 80-90% นะครับเวลาปิดก็จะค่อนข้างมืดนั่นเองนะครับนอนดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนหลังนั่นเองนะครับและตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องครัวนั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็นครัวในนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบมูรี่อลูมิเนียมนั่นเองนะครับมูรี่อลูมิเนียมนะครับก็จะมีขนาดให้เลือกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด 25 มิลหรือว่า 35 มิลหรือว่า 50 มิลนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะครับแล้วก็ดูบานหน้าต่างของบ้านด้วยนะครับว่าขนาดไหนถึงจะเหมาะแล้วก็ขนาดไหนถึงจะสวยนั่นเองนะครับผมส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะใช้กันขนาดประมาณ 25 มิลนั่นเองนะครับเวลาดูก็จะเป็นเส้นๆเล็ก ๆ แบบนี้แล้วก็ดูเป็นเกล็ดๆแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้นะครับก็จะใช้กันเยอะมากๆนะครับและมูลี่อลูมิเนียมนะครับก็สามารถโดนน้ำได้นะครับใช้กับครัวเปียกได้นะครับหรือว่าใช้ในห้องน้ำก็ได้นะครับและมูลี่อลูมิเนียมนะครับก็จะเป็นระบบเชือกนั่นเองนะครับปรับใบก็ใช้ตัวก้านคริสตัลนะครับแล้วก็ขึ้นลงก็จะใช้เชือกดึงขึ้นลงนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นมูลี่อลูมิเนียมนะมูลี่อลูมิเนียมสามารถเลือกสีได้แล้วก็เลือกขนาดได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ราคาของเขานะครับก็จะถูกกว่ามูลี่โฟมวูดนั่นเองนะครับถ้าเป็นโดนน้ำแบบนี้นะครับราคาของเขาก็จะถูกแล้วก็ความสวยงามก็ยังคงความสวยงามแบบนี้เป็นเกล็ดๆเหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบผลงานของทางร้านมะลิดีไซน์ของเรานะครับก็อย่าลืมติดต่อมาที่เพจมะลิดีไซน์หรือว่า Line แอดมะลิดีไซน์ของเราได้เลยนะครับเรายังมีทำมุ้งจีบนะครับแล้วก็ผ้าม่านมูลี่นะครับอีกหลาย ๆ อย่างสามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับหรือสำหรับใครที่อยากจะรู้ราคาก่อนนะครับก็สามารถติดต่อมาหรือว่าส่งขนาดมาที่เพจนะครับเพื่อประเมินราคาเบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับผมใครที่สนใจก็อย่าลืมทักกันมาครับเพจมะลิดีไซน์ของเราครับผม